สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับตอนที่3นะครับกับพระนะฮะขุนแผนนะครับรุ่นล้านรวยๆครับในพระขุนแผนนะครับออกที่สวนสงฆ์เกเปะหรือที่สวนสงฆ์หลวงปู่มหาศิลาเรานั่นเองครับรุ่นนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะครับและของเรานะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบของเราเป็นลังนำฤกษ์นะครับซึ่งราคาจองอยู่ที่200กว่าบาทนะครับนะถ้าใครรับนะฮะวันนี้ลุ้นละ350 บาทพี่ชายรับ2ลุ้นขึ้นไปนะครับนะลุ้นละเหลือ600นะครับรับ10ลุ้นแถมให้3นะครับรับ นะฮะ ก็คือถ้า2ลุ้นขึ้นไปจะเหลือองค์ละ300พี่ชายนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับรายการที่1ตอนนี้ตัวยกลังผมเจอครบแล้วนะครับอ๋อเขาจะมีเลขแปะอยู่นะครับส่วนองค์ที่1นะฮะเลขน่าจะหลุดนะครับเลขน่าจะหลุด นะฮะมาฮะรายการแรกกันเลยพี่ชายครับรายการนี้เนื้อแดงสุริยคาตโรยพลอยเสกครับ นี่ฮะรายการที่เลข code number หมายเลข6กระดกซับครับรายการนี้ขอที่300 บาทนะครับองค์ไหน300 บาทนะครับนะสามารถจับคู่ได้500นะพี่ชายนะครับเฉพาะ รุ่นนี้นะครับแล้วก็องค์ไหนที่450ไอ้องค์ไหนที่400นะครับสามารถจับคู่ได้700นะครับพี่นะลดได้นิดเดียวบางๆเลยพี่ชายน้องขอกำไรหน่อยนะครับเพราะรายการที่ผมเปิด300นี่คือขาดทุนนะพี่500คือขาดทุนเพราะจะเอาไปถั่วกับรายการบนให้นะครับนี่รายการนี้พี่นะฮะผมรู้สึกว่าองค์นี้จะพอเยอะนะจะพอเยอะเลยนะจะเปิดเท่าเดิมนะครับ300 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่2พี่ชายครับรายการที่2มาลุยต่อฮะ นี่ครับตอนที่3นะพี่เนาะสำหรับตอนนี้นะครับรายการที่2เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจ้านน้ำเงินโรยจีวรสายสิญจน์ตะกรุด3ดอกเลข code number หมายเลข24ครับรายการที่2นะครับรายการนี้เลข code number 24ขอแบ่งปันเท่ากันพี่ชาย300 บาทนะครับอยู่ที่เราชอบนะพี่ชายนะเราชอบสไตล์ไหนแบบไหนลองเลือกดูนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่3รายการที่3เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้รายการอะไรครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเหลือง บุษราดำนะครับนะองค์เจ้าน้ำเงินตะกรุดเงิน4ดอกฝังเพชรหลังตะกรุดทอง3ดอกครับนี่ เลข code number หมายเลข13ครับนี่โอ้สวยนะเนื้อบุษราดำนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้ขอที่ เท่าไหร่ดีนะครับรายการนี้ขอที่350 บาทแล้วกันนะครับ350 บาทแล้วกันพี่ชายรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4เปิดออกมาครับรายการนี้สายลุงหมาเสน่ห์องค์แดงณวนเวียนฝังพลอยซุ้มขาวจีวรสายติดอ๋อตะกรุดทองคำ2ดอกครับนะตะกรุดเงิน4ดอกกำไรเงินคู่ฝังหมุดนะฮะโอ้โหมาฮะตะกรุดทองคำ2ดอกครับรายการนี้พี่ชายนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหสวยๆนะฮะอีกหนึ่งรายการสวยๆพี่ชายรายการนี้ฮะ โอ้โห ฝังด้วยเลขค้นเบอร์27รายการนี้ฝัง อิงคู่นะครับ อิงคู่นี่ฮะนี่ ฝังอิงคู่นะครับนะนี่ โอ้โหนะรายการตะกรุดทองคำพี่ชายเงินอีก4ดอกนะกำไรข้อมือเงินทองนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะครับ เอางี้ผมขอที่900บาทแล้วกันนะ900บาทแล้วกันพี่นะองค์นี้นะฮะต่อมาพี่ชายก็ตะกรุดทองคำนะพี่ชายนะฮะ รายการบนนะครับ ต่อมาพี่ชายรายการที่5ครับรายการที่5เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเกสรเข้มนะฮะโรยพลอยเสกตะกรุดทอง3ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข16รวมกันที่7รายการนี้เอาไป300บาทพี่ชายเอาไป300บาทจับคู่500ได้เลยพี่ชายนะครับนี่ฮะต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6ครับนี่จัดมาให้พี่ชายรายการที่6รายการนี้รายการเนี่ย เนื้อซุ้มมหาเสน่ห์องค์เหลืองซุ้มเหลืองเกสรจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทอง7ดอกกำไรทองคู่ฝังบุญนะนี่ฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข7ครับรายการนี้ขอที่400พี่ชายรายการนี้ขอที่400บาทครับเนี่ยฮะสวยๆเลยนี่ครับนี่ รายการที่6นี่ครับ นี่ฮะเอาไป400บาทนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ โอ้โห รายการที่7นะครับเปิดออกมาพี่ชายเนี่ยฮะ รายการนี้เป็นเนื้อฟ้าสะพัดสอนนะครับโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง6ดอกพี่ชายนะครับเนื้อประพัดสอนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้พี่เลขโค้ดเบอร์23นะครับ รายการนี้ผมขอที่350บาทนะครับขอ350บาทพอพี่ชายรายการที่7นะครับ ต่อมาพี่ชายรายการต่อไปครับนับเป็นรายการที่8โอ้โห รายการที่8เปิดมาเป็นรายการบนครับใช่ไหม อุ้ยรายการนี้โอ้หน้ากากปีกเครื่องบินด้วยพี่ชายรายการนี้กุดของ6ดอกนะครับอุ้ยสวยนะ ด้านหลังอีก6ดอกด้านหน้า6ดอกนะหน้ากากปีกเครื่องบิน นี่ครับเนื้อซุ้มดำจีวรสายสิญจน์สายลุงมหาเวทครับ รายการที่เนื้อสายลุงมหาเวทรายการนี้ขอ450บาทพี่จัดเต็มวันนี้ขอ450บาทสวยๆครับพี่ชายนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อโรยเกสรโรยผงตะไบทอง เนื้อเกสรโรยผงตะไบทองตะกรุด3ดอกเลข code number หมายเลข17ครับรายการนี้เอาไป300บาทจับคู่500พี่ชายนะครับลุยได้เลยนะครับต่อมาพี่ชายรายการที่10นะครับ โอ้โหมาเลยครับรายการที่10ครับรายการนี้เนื้อว่านเกสร108หุ้มทองคำฝังเพชรหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์ครับมาเลยครับชายออกอีก1องค์ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข9ตัวเดียวหลักเดียวนำฤกษ์พิเศษครับนี่ฮะเลข9ตัวเดียวหลักเดียวนำฤกษ์พิเศษครับองค์นี้ผมขอที่ 1,800 บาทนะครับขอที่ 1,800 บาทครับพี่ชายรายการที่10นะครับนะเลข9ตัวเดียวพี่ชายนะครับนะถ้าปิดที่อื่นมีแน่ 2,000 2,500 มีแน่พี่ชายนะครับเลข9โอ้โหเลข9มาอยู่ที่เราได้นะครับโอ้โหที่สุดนะฮะถือว่าที่สุดเลยพี่ชายเลข9ที่เรานะฮะต่อมาพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่11นะฮะ รายการที่11เลข code number หมายเลข6กระดกซับครับเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะดาวสนิมแดงตะกรุดทอง3ดอกตะกรุดทองสะหลัง3ดอกครับเลข code number หมายเลข6กระดกซับพี่รายการที่11นะองค์นี้ขอที่300บาทจับคู่500ได้เลยนะพี่ชายนะองค์ไหน400จับคู่700ได้เลยนะครับนะ รายการที่12ครับโอ้โห รายการที่12รายการนี้เปิดขึ้นมาเนื้อว่านพายดำโรยพลอยเสกตะกรุดทอง3ดอกครับเลข code number หมายเลข11ฮะเลข code number หมายเลข11ครับรายการนี้เอาไป300บาทพอพี่ชายรายการนี้เอาไป300บาทพอครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่13ฮะอันนี้เมื่อกี้12นะพี่นะ ฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่13นะฮะ รายการที่3เป็นเนื้อชมพูนะครับโรยผงตะไบทองตะกรุดทอง6ดอกฮะรายการที่เลข code number หมายเลข23ครับรายการนี้เอาไป300บาท เอาไป300บาทพี่ชายสวยๆเลยนะครับนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่14รายการที่14นะครับรายการนี้นะครับ เปิดออกมาเนื้อเทาผงธูปโรยผงตะไบทองตะกรุดทอง3ดอกเลข code number หมายเลข28ครับเลข code number มา28ครับรายการนี้เอาไป300พี่ชายเอาไป300บาทนะครับนะรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อนะฮะเทาผงธูปโรยพลอยเสกตะกรุดทอง3ดอกครับนี่ เลข code number หมายเลข8เลขรวยครับนะรายการนี้เอาไปที่เลข8ขอที่300เท่ากันพี่300บาทเท่ากันพี่ชายรายการที่15นะฮะต่อมารายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรยจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทอง3ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข6กระดกซับครับรายการนี้300บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชาย300บาทเช่นเดียวกันครับนะฮะรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17ครับ รายการที่17โอ้โหมาอีกหนึ่งองค์ครับพี่ชายรายการนี้เนื้อสายรุ้งมหาเสน่ห์องค์ขาวซุ้มขาวจีวรสายสิญจน์สังคติทองคำครับตะกรุด7ดอกครับฝังหมุดนะหลังขาวยัน8ทิศครับนี่ฮะฝังยัน8ทิศด้านหลังพี่เลขคุณเบอร์หมายเลข2รายการนี้สังคติทองคำรายการนี้ขอที่900บาทรายการนี้ขอที่900บาทเลขคุณเบอร์รองแม่ทัพครับหมายเลข2รายการนี้เอาไปพี่ชาย900บาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่18รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เนื้อแดงสุริยคาตโรยพลอยนพเก้าตะกรุด6ดอกครับโรยพลอยนพเก้าตะกรุด6ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข9ขอ350ขอ350บาทพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข9เลขรวยครับ นี่ฮะ เอ้ยเลขค้นเบอร์หมายเลข9 9หน้า9นะฮะ ต่อมาพี่ชายรายการที่19ครับ รายการที่19เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง3ดอกครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข28ครับนี่รายการนี้เอาไป300รายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่19ฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการ20นะครับของ องค์ EP สุดท้ายเอ้ย EP ที่3นะครับนะองค์สุดท้ายของ EP ที่3ครับนี่ฮะเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าประภัสสรตะกรุดทอง7ดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรหลังฝังตะกรุด3ดอกพี่ชายนี่ฮะ รายการนี้ได้โค้ดเบอร์23ครับนะเปิดแบ่งปันอยู่ที่400บาทนะครับเอ้ยขอที่400บาทนะครับรายการนี้นี่ จัดเต็มพี่ตะกรุดเอาไว้35แล้วกันตรงนี้นะฮะตะกรุดจัดเต็มนะฮะนี่ฮะโอ้วันนี้ก็มีในประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับสำหรับ EP นี้นะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กับขอบพระคุณที่พี่ท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ